สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลักษ์พามาเที่ยวทุ่งดอกมากาเร็ตเขาค้อนะคะ เสียค่าเข้าชมสวน หกสิบ บาท เราใช้เป็นส่วนลดที่ร้านกาแฟได้ค่ะ แต่ฟรีสำหรับเด็กเล็กและคนชราที่อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ทุ่งดอกมากาเร็ตอยู่เลยทางขึ้นกังหันลมมานิดเดียวนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ที่จอดรถด้านบนนะคะ จอดได้หลายคันค่ะ ทุ่งดอกมากาเร็ตอยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้เป็นทางลงไปทุ่งดอกมากาเร็ตค่ะ ทางสวนเขาก็จะทำไว้เป็นขั้นบันไดให้เราเดินลงไปนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ที่เห็นเป็นสีเขียวๆอยู่นี้คือดอกไฮเดรนเยียนะคะ เรามาช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ดอกไฮเดรนเยียยังไม่บานค่ะ เป้าหมายของเราคือทุ่งสีม่วงข้างหน้าเห็นไหมคะ ดอกมากาเร็ตบานเต็มทุ่งเลยค่ะ ถ้าท่านใดจะมาเที่ยวชม คุณลักษ์แนะนำให้มาตอนประมาณบ่ายสามโมงนะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้าแดดร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณลักษ์พาไปหาเครื่องดื่มเย็นๆ และไปนั่งชมวิวด้านบนดีกว่านะคะ ข้างล่างแดดร้อนมากค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ตั๋วเข้าชม ไปใช้สิทธิ์แลกซื้อเครื่องดื่ม ยี่สิบบาทต่อหนึ่งใบนะคะ บรรยากาศภายในร้านกาแฟนะคะ ส่วนทางด้านหน้าร้านเขาก็จะมีที่ไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวไว้ถ่ายรูป มีแต่ที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ และเขาก็ยังมีตะข่ายไว้ให้สำหรับนอนพักผ่อนชมวิวด้วยนะคะ และนี่ก็คือทุ่งดอกมากาเร็ตเขาค้อนะคะ และที่อำเภอเขาค้อยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ อย่าลืมกดติดตามช่องคุณลักษ์พักผ่อนไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ